วันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะครับ การลงกิจกรรมสู้รบศาสตรานะครับผม วิธีของผมเนี่ย ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อบางคน ยังไม่รู้นะฮะ วิธีของผมก็ อันดับแรกนะครับ มาดูวิธีใส่ศาสตรานะครับ กับกล่องดาบนะครับ ว่าผมเซตยังไงเนาะ ก็ เข้าไปที่ศาสตรานะครับผมอันดับแรกนะครับ ในส่วนหน้าอาวุธนะ คิดว่าทุกคนน่าจะมีเหมือนกันนะครับ4ชิ้นนะครับ ก็ผมเนี่ยเลือก ใช้ตัวดาบแดงนะครับ เป็นทับหน้าเนาะ เรียกว่าทับหน้าแล้วกัน ส่วนในกล่องดาบเนี่ยครับ ก็ให้ใส่แบบนี้ ก็คือใส่ตามค่าพลังของมันเลยครับ ที่มันให้ทับซ้อน2อ่ะ อย่างไอตัว ไอตัวนี้เนาะไอตัวที่เป็นรูปใบพัดเนี่ย มันขึ้นว่าทับซ้อน2ที่สีม่วงอ่ะเราก็จับใส่ไปเลยสีม่วง ใส่ไป อันนี้ก็ทับซ้อน2ที่ประสานพลังสีเหลืองก็ใส่ไปครับ นี่นะผมใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ เทคนิค ต่อไปก็คือหน้า skill นะครับ หน้า skill ผมใช้เป็น บอสโลกเนาะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นมันจะมีพวกตีคนเดียวอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะช่วยหรือเปล่า แต่ผมใช้เซตนี้ครับลองมาหมดแล้วใช้เซต ที่ตีบอสเนี่ยก็คือ damage ดีสุดนะครับ Magic Size ใช้อัดเนาะเพราะว่าบอสข้างในดันใช้ มันแพ้อัดนะครับ ก็มาเน้นลง ตรงที่สัตตานะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนวิธีลงนะครับ วิธีลงเนี่ยก็อันดับแรก กินอาหารก่อนนะครับ กับเครื่องดื่มเนาะผมใช้ตัวหม้อไฟซีฟู้ดกับ น้ำผักผลไม้นะครับ ทีนี้วิธีการลงนะครับ ก็ให้กดเข้าดันไป แล้วก็ปล่อยให้มัน auto ไปเลยครับ กดตีนะครับ อย่าเพิ่งกดปลุกพลังนะครับ กดตีธรรมดาไปก่อน ถ้าใครเล่น ในคอมนะครับ ก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่า กดเลข0นะครับ มันจะตี กดเลข0รัวๆไปครับ กดเลข0รัวๆไป ผมจะปลุกพลังนะครับ ตอนที่ ตัวศาสตราที่แรงที่สุดของเราออกมานะครับ ก็คือตัวล็อกแมนเนาะ รอครับใกล้ละ หรือกดก่อนนิดนึงก็ได้กะระยะเวลาครับเนี่ยผมกดไปแล้วเห็นปะปืนแสงเลเซอร์ปืนแสงซูเปอร์เนี่ยมันออกมาแล้วนะ ลองดู damage กันนะครับ boost ขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาเป็น10แล้ว ดูนะครับ ก่อนที่ปืนแสงจะหายเนี่ย damage ผมต้องได้ไม่ต่ำกว่า14 billion นะครับ14ก็คือ 14,000 ล้านเนาะ ก่อนที่ปืนแสงหายถึงจะไปต่ออันนี้โอเค น่าจะไปถึง15นะ โอเค ทีนี้เหลืออีก20กว่าวินะครับ15จะถึงไหมนะครับ ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยนะครับ กดเลข0ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับใน PC เนาะ กดย้ำๆไปเลย แล้วพอมันหมดเวลาตีก็ยังไม่ต้อง เลิกกดนะครับยังกด ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่ามันจะหมดให้มันเด้งออกจากหน้าจอเองนะเนี่ยของผมไป18แล้วนะครับ ดูนะดูนะนี่ผมยังตีอยู่นะครับ ถึงมันจะขึ้นแล้วเนี่ยผมก็ยังกดตีอยู่มันก็ยังตีต่อไปเรื่อยนะครับคอยดูนะ โอเคเนี่ยจนกว่ามันจะเด้งออกมาไปดู damage กันครับว่าเท่าไหร่แล้ว โอเครอบนี้เพิ่มมาเป็น18นะครับ 18.2B นะครับ ก็ถือว่าโอเค พอใจแล้ว อันดับ4นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเทคนิคการ ลงกิจกรรมสู้รบศาสตรานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆนะครับกิล Illuminate ของเรานะครับขอบคุณครับ
แผนขั้นเทพ up level จนปลดล็อก Illuminate ทั้งสนามไม่รู้ว่าฉันมา skill ที่ปล่อยเอาไปมันแสงจ้า combo kill triple kill ลุยแบบไม่พัก MVP ในทุกเกมจำชื่อฉันให้ชัด เข้ามาในเกมต่อสู้ไม่มีคำว่าถอย